มุกดาหาร-กวางตรี ลงนามแผนความร่วมมือเสริมสร้างความสัมพันธ์หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทย-เวียดนาม ระยะ 5 ปี ระหว่าง พ.ศ. 2568 ถึง 2573 เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายวรญาณ บุญณราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมคณะร่วมพิธีลงนามแผนความร่วมมือระหว่างจังหวัดมุกดาหารแห่งราชอาณาจักรไทย กับจังหวัดกวางตรีสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม โดยมีนายหวอ วันหึง ประธานคณะกรรมการประชาชนจังหวัดกวางตรี นายหวังนามรองประธานคณะกรรมการประชาชนจังหวัดกวางตรีพร้อมหน่วยงานร่วมประชุมและเป็นเกียรติในพิธีลงนามณศาลากลางจังหวัดกวางตรี เทศบาลนครดองฮาจังหวัดกวางตรีสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม พิธีลงนามแผนความร่วมมือระหว่างจังหวัดมุกดาหารแห่งราชอาณาจักรไทยกับจังหวัดกวางตรีสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยเวียดนาม พร้อมยกระดับความเข้าใจความผูกพันและเสริมสร้างความร่วมมืออย่างมีประสิทธิภาพอย่างยิ่งขึ้นในทุกด้านระหว่างจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดกวางตรีโดยคู่ภาคีเห็นพ้องในด้านความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ การลงทุนการค้าและการท่องเที่ยวการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์รวมทั้งด้านการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆโดยคู่ภาคีมอบหมายให้หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนของแต่ละฝ่ายดำเนินการตามเนื้อหาของแผนความร่วมมืออย่างมีประสิทธิภาพ นายวรญาณ บุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่าจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดกวางตรีได้สถาปนาความร่วมมือในการพัฒนาร่วมกันในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวแรงงานและประชาสัมพันธ์มาตั้งแต่มกราคม 2548 ซึ่งช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาสองฝ่ายมีความสัมพันธ์ในด้านต่างๆด้วยดีเสมอมาระยะเวลายาวนานถึง 19 ปีในช่วงระยะเวลา 2 ปีที่นายวรญาณดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารคณะผู้บริหารและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องของทั้งสองจังหวัดได้มีการไปมาหาสู่เยี่ยมเยือนและประชุมร่วมกันจนถึงปัจจุบันครั้งนี้ด้วยเป็นจำนวน 8 ครั้งสำหรับครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความร่วมมือตามข้อตกลงในด้านต่างๆที่ได้มีการตกลงกันไว้
จริงๆจริงๆวันนี้ถือว่าเป็นความตกลงในอดีต ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เรา มีข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะมีแผนความร่วมมือในทางปฏิบัติ ให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะครับเราเคยมีแผนที่จด ทะเบียน MOU กันมาในอดีตตั้งแต่ปี 2548 แต่ว่าการปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมเนี่ยวันนี้มากับซึ่งในวันนี้ก็มีการพูดคุยกันแล้วก็ ที่ประชุมก็เห็นพ้องต้องกันนะครับที่จะลงมือปฏิบัติจริงนะครับในส่วนที่ กิจกรรมที่มันยังไม่สามารถที่จะทะลุโดยเร็วที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถามว่าเป็นการพูดคุยที่เกิดผลเป็นรูปธรรมมากที่สุดนะครับตั้งแต่เราได้มีความสัมพันธ์มานะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งนะครับทางจังหวัดกวางตรีก็เห็นความสำคัญของจังหวัดมุกดาหารในฐานะเป็น จังหวัดหน้าด่านสู่อินโดจีนนะครับเขาก็ให้ความสำคัญตรงนี้แล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสเป็นการพูดคุยกันนะครับแล้วก็วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับที่จะต่อเนื่องไปในอนาคตที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมีความก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นโอกาสของมุกดาหารด้วยซึ่งกวางตีเขาก็มีศักยภาพในเรื่องของท่าเรือในเรื่องของสนามบินเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราสามารถคอนเน็กได้นะระหว่าง กวางตีแล้วก็ไปมุกดาหารเนี่ยก็จะทำให้เรื่องของสินค้าและบริการโดยเฉพาะสินค้าอาหารทะเลของเขาก็ดีนะในส่วนของ ประเทศไทยก็มีสินค้าอุปโภคบริโภคที่ทางนี้ต้องการก็เป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นวินวินครับ
นิรันดร์ชัยชุติการ PP News Thailand รายงาน